นี่อยู่บนชั้น 3 นะครับ นี่ผมอยู่บนชั้น 3 เนาะ แล้วก็ผมมีสวนเล็กๆ อยู่หลังห้องนี่นะครับ แล้วตอนนี้มีนกมาเกิดลูกนี่นะครับ เห็นไหมครับ ขี้เต็มเลย ผมจะให้มันอยู่ เพราะตอนนี้มันมีลูกไปแล้วสองรุ่นนะครับ สองรุ่นละ อันนี้เป็นรุ่นที่ 3 ละ รุ่นที่ 3 มีสองตัวแล้วเนาะ ผมจะให้อยู่แค่รุ่นนี้รุ่นเดียวแล้ว ต่อไปผมบ่ให้มาแล้วครับ เพราะว่ามันสกปรกครับ มีแต่ขี้เลยเนี่ย โอ้ นี่ผักแขก นี่ต้นมะเขือเทศนะ ผมเพาะไว้ ก็เอาไปปลูก ห้องผมอยู่ชั้น 3 เนาะ ก็มีนกมาเยอะแยะเลยครับ จำเป็นเนาะ <coughs> เปิ้นอยากมาอยู่นี่เนาะ อยากมาอยู่ตวยเนาะ ก็จำเป็นหื้ออยู่นะ นี่นะ เกิดได้ 2 วันเองครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้ ได้อยู่ดีเลยครับ มีฟองน้ำนะครับ ตอนแรกผมเอามาปลูกต้นไม้ โอเค อัปเดตนกสองตัว โอเคครับผม ช่วงนี้โควิดระบาดเนาะ ก็อยู่บ้านพักผ่อน นี่ผมยังไม่ได้ไปตัดเลย โอเค เข้าห้องก่อน เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็ทำกับข้าวกินก่อน ไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ห้องกินข้าวในห้องพักผ่อน นี่ครับ จะอัปเดตค่าหอให้นะครับ ค่าห้องผมเนาะ แต่ละเดือนนะครับ อันนี้ของเดือนเมษา 5,424 บาท โอเค อันนี้ก็คือห้องนอนนะครับ นี่ครับ จะฮกๆ หน่อยนะ ห้องนอนของคนจนๆ <laughs> นี่ก็จะเป็นแอลกอฮอล์นะครับ ประดิษฐ์ดัดแปลงเอาครับ เพราะว่าอันนี้มันหลุด ก็เลยดัดแปลงเอา เดี๋ยวจะต้องเอาไปใส่ในรถไว้นะครับ นี่กล้วยทอดซื้อไว้แต่เจ๊าตอนเที่ยง โอเค เดี๋ยวทำกับข้าวกินนะ นี่ โอเค เดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะครับ